พูดหน้ากล้องดิ
วันนี้เราจะมาเป็นเซียนกันหนึ่งวัน ตามหาทำกับข้าวกินเอง แต่ว่าเรายังหามะกรูดไม่เจอ นะนะ
ก็กูดอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ตรงแขนเองนั่นแหละต้นอะไรน่ะ
น้อยแท้
เออมันใบมันเล็กเฉยมันหอมพี่ดูดิมันหอมไหม
อ่ะ อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยตายแล้ว มันหาเรื่องเอาไปแก่ๆหน่อย
ตัด
ใบเล็กก็หอม
ใบเล็กดีกว่า เด็ดเด็ดเอานะ มะกรูดใบเล็กมาก ฟันไม่เข้า
น้ำจิ้มไหมล่ะ ทำเองว่าน้ำจิ้มอ่ะ
ซื้อ
เอามาถ่ายกันแล้ว
อ่ะ
ไปไปถ่ายเลย
เดี๋ยวกล้องด้วยใช่ไหม
ถัด
พอแล้วมั้งเนี่ย ต้นมะกรูด ไป
ไป รอนี่สักหน่อยเอาไว้ใส่น้ำซุป น้ำต้ม
อันนี้พันธุ์อะไร
เขาให้ลงไหมเนี่ย
แห้ง
พอแล้ว
ให้ดิ
อันนี้พันธุ์อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่กระรอกครับ
<laughs>
เออมะนาวเอาไว้ล่ะไปดูเอา
เอามะนาว
มะนาว
อืมนะ
นี่เลย
ไปถึงโน่นนะ
อ๋อ นี่ไง
ผมมะนาวลูกใหญ่มาก
มะนาวตลาดแพงนะมึง
มะนาวตลับ
เขาให้มีดลงยูทูบไหมมีดปาด
ของแพง นาบอด ไป
ได้อะไรมาบ้างครับตอนนี้
มะนาว
อะไรอีก
ตะไคร้
มะกรูด
ใช่ ก็กัญชา
พอกัญชาต้องขึ้นดนตรีว่าตืดตืดตืดไหม
อย่าง ไป ไก่
ตอนนี้คือที่ไหนครับ
ที่ วังสมบูรณ์เหรอ ที่คลองหาด ที่นี่คลองหาด บรรยากาศเป็นไง ในขณะที่โลกของเรากำลังร้อน ที่นี่ก็เย็นสบาย ใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี เต็มที่กับวันหยุด
<laughs>
ไป
ลื่นลื่นเลยผมแบบ
ปลาย มีขวดเลยมีตู้เย็นมีขวดขวดขวด เนี่ยนี่ตะไคร้กันยัดถุงมือเข้าไปจะได้หอม
เอายัดเข้าไป
เออนี่เอาไว้ใส่นี่ไว้ก่อน ไปทำน้ำจิ้ม อันนี้เวลาต้มอันนี้ใส่ได้
นี่อะไรครับ
ชา
อ้าวเหรอ
เอาซุป
ใส่ตอนไหน
น้ำต้มน้ำ
ใส่น้ำไง
อ๋อ
ใส่น้ำซุปไว้ซดไง หม้อต้มหม้อต้มเลย
นี่ทำอะไรกินครับ
นี่ อันไหนจะต้มมันก็หั่นดิปลา
นึ่งสอง ต้มหนึ่ง
นี่ เอาน้ำตรงนี้ ไม่เดี๋ยว เกกานะออกมาลูกออกมา
มันชื่ออะไร
ซึ้งซึ้ง
นี่
นี่ทำอะไร หั่น
ต้ม
อันนี้จะต้มก็หั่นไปเลยหั่นให้มันขาด
ต้ม
นิดเดียว
นี่เป็นปลาที่เราหามาได้
อ่า
จากตลาด ปลาที่เราจับมาได้จากตลาด
อันนี้เป็นเมนูอะไรบ้าง
ต้มยำปลา
ต้มยำปลา
ปลานิล กับปลานิลนึ่ง
แล้วนี่ทำอะไร กุ้งทำอะไร
ย่างไฟเฉยๆเลยที่เองจะต้มยำใส่ต้มยำกับปลาก็ได้เลย
ย่าง เอาหัวเอาหัวมันใส่ต้มยำ
เอาใส่ต้มยำ
เอาหัวมันมาใส่
อืม
ชีวิตเกษียณ นะ
อืม
กัง
นี่คือคลังเสบียงเหรอ
รถอย่างดี ใช่เสบียง มีทุกอย่าง
โหปันส่วนทุกอย่างเลย
นี่อะไรวะ
ยาหม่องไม่เกี่ยว
ใช่ที่จริงแล้วอ่ะ เจอครับ เจอครับ ที่นี่อ่ะมีไว้เป็น ที่หลบภัย ของพวกเรา ห้ามบอกใครนะ
นี่
กัญชาใส่ตอนไหนใส่ในต้ม
ใส่ไปแล้ว
เอาเหรอ
อยู่ในนั่นแหละ
นี่ไง กัญชา
นี่คืออะไรครับ
มันจะได้เข้าเข้ามันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อสดไปเลย
มารีฮวนน่า
อืม
เอาปลามาวาง
นี่ใส่น้ำแล้ว
ใส่แล้วเอาปลามาวาง
วางวางอ่ะ
เดี๋ยวน้ำเดือดก็เอาปลาใส่หม้อ
ตัวใหญ่นะ
ใส่ละใส่สองตัวแหละหาหาลายใส่ให้ดี ซิงค์มันเล็ก จับหัวกัน ไขว้หางไขว้หัว มะเขือเทศเอามะเขือเทศไว้ต้มยำเองอ่ะ
เอาครับ
เอา
เอา มีอะไรอีกมะนาวเอ้ยมันนั่นนะมะขามได้เดี๋ยวค่อยบีบมะนาวที่หลัง นี่ฝาปิด
อืม ถ่ายแบบลองเทค
อืม อืม
ถ่ายไว้
ขายงั้นมัน
อืม
ลองเทค
อืม รอให้น้ำเดือดใช่ไหม
ใช่
น้ำเดือดแล้วก็ปลาใส่แล้วก็ชิมน้ำแล้วก็ปรุง เอาไปล้างให้หน่อย
ครับ
เราไปล้างให้เลย
ล้างยัง
อ่ะไปล้างไป <laughs> ก็ขั้นตอนเลย
ลองเทค
ไก่มันร้อนแล้วเว้ยถึงแล้วมั้ง ไปไป
วันนี้กูยอมกินข้าวเย็น กูไม่กินนานแล้วเลย
ให้อาหารไก่แล้ว
อ๋อ เอาให้อาหารไก่ น้ำเดือดจัง
เดือดแล้ว รอกิน
เออว่ะแป๊บเดียวเอง
เอาเนื้อปลาไว้ปิดนั่นนั่น
ปลาที่เราจับมา
มีปลานึ่ง ปลาต้ม กุ้งย่าง
อืม
น้ำจิ้ม
ง่ายๆ
ซื้อเอง
กินง่ายๆตลาด
น้ำจิ้มซื้อ
<laughs> จริงๆซื้อตลาด ปลาก็ ปลาก็ซื้อตลาด <laughs> อยู่กันแบบง่ายๆ แต่ว่าเครื่องเคียงเราหามาเองจากหลังบ้านเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้เอาพูดแบบเมื่อกี้
นี่ไงมีอะไรบ้าง เครื่องเคียงเราหามาจากหลังบ้านเมื่อกี้ นี่มะนาวมะกรูด
พริกแห้ง
พริกลูกโดดเหรอ ยังไม่เดือดเต็มที่
หม้อยังไม่เดือดเลย
รอน้ำเดือดก่อนค่อยเอาปลามาใส่
เออเดือดแล้วนี่เดือดแล้ว
เอาแล้วหนุ่ยตอนนี้ทำงานที่เก่าป่ะ
ที่ที่เก่าแต่ว่าย้ายแผนกย้ายมาสองครั้งแล้ว
ทำมาเป็นไหนงาน
ตอนแรกเป็นเดินเครื่องจักร
อ่ะ
ใส่ไปเริ่มหัวมัน ใส่ไปเลยอืมกลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอมแล้ว
กินดูทับทับปีตรงโน้นอ่ะ
โอ้มะกรูดหอมไหมเนี่ย ใบเล็กแต่ว่าแจ๋ว
คิดว่าอร่อยไหมครับ
อร่อย <laughs> ไม่อร่อยก็ ใส่รสดีลงไป
เราบอกอะไรหน่อยสิเกี่ยวกับอาหารนี้
ใส่รสดีลงไป
บอกแบบเซียนสิ
เซียนบอกว่า
บอกแบบเซียนแบบ สำเนียงเขาอะพูดยังไง
ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ไกล แต่เธอก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง
คืออะไร
คำคมไง
ตึงตึงตึงแล้วก็ขึ้นดนตรี
<laughs> ใส่ไหม พอแล้ว เรามี มารีหัวหน้าลงไปแล้วไงมันน่าก็น่าจะอร่อย
มีวิจัยเลยนะเอ้ยหนุ่ย
วิจัย
วิจัยเลยนะ
มา
ชิมน้ำก่อนใส่มะขามแล้ว
ชิมน้ำก่อน
อ้าวเหรอ
ชิมก่อน
เดี๋ยวไว้ใส่ที่หลัง
อ่ะชิมชิมก่อนชิมก่อน
ไม่อันนั้นค่อยนั่นมันต้องทับปีเอา แล้วก็บีบมะนาวเพิ่ม
อ่ะชิม เอาลองชิมก่อน ลองพูดแบบชิมแล้วเป็นยังไงรสชาติแบบนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งชิมปลายังไม่สุก หมดเลยเหรอ
หุงข้าวนึ่งข้าว
หมดเลยแล้วเป็นกับแก้มปลานึ่งด้วย <laughs> ก็เป็นเครื่องเคียงปลานึ่งสองตัว
อันนี้อะไรบ้างเนี่ยผักชี
ผักชีอันนี้ใบอะไรใบหอม
ต้นหอม หอมเปรย์
เอ้านี่ก็ได้น้อยเถอะ ใส่รากยิ่งอร่อย รากเปื้อน รากเปื้อนเดี๋ยวครับ ร้อนนู่นโอ้
โคตรร้อนเลยเนี่ย
ผ้าไง
ผ้านี่ไงผ้า เห็นปะ จะเห็นเป็นยังไง
ถุงมือเนี่ยเออนี่ไง
เอาเปิดจะเปิดจะขายให้ ทำอะไรครับตอนนี้
ปลานึ่ง โอ้
โอ
สุก้แล้ว
โอ้ น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมคือใครวะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ ยังไม่ชิม เป็นไงบ้าง
จืดเปรี้ยว
เติมน้ำปลาหน่อย
จืดเปรี้ยว
อ่ะ
ใส่เกลือดีกว่า
เปรี้ยวป่ะ
เปรี้ยวนิดหน่อย
จืดเปรี้ยว
จืดเปรี้ยว
ตาลน้ำปลาเนี่ยนั่นเกลืออยู่นั่นน้ำตาลอยู่ในกระปุกเกลืออยู่กระปุก
กระปุก
ปุกปุกเล็กเกลือเออนี่น้ำปลาน้ำปลานี่ไม่เคยเค็มหรอก
นี่กระปุกนี้
อ่ะเกลือ ลงไป
เปิดไงวะเนี่ย เปิดเปิดไม่ได้ เฮียเปิดไม่ได้ อ๋อเปิดข้างบน
นี่คืออะไรเกลือเหรอ
เกลือ เกลือ เติมไปเลย มาสองหยิบมือ
น้ำปลาไหมจะได้กลิ่นหอมหอม ได้กลิ่นได้กลิ่นหอมของน้ำปลานะ
ปลานิดนึง
ได้กลิ่นหอมด้วยนะ
ปลาต้องตวงนะ มันเค็ม อ๋อไม่ค่อยเค็มหรอกน้ำปลานี่
กินไม่ค่อยเหม็น
เอาลองชิมใหม่
ชิมดู
อืมกลิ่นไม่ออกเลย
ไอ้ยังไงพวกไอ้ทิพทิพรสโอ้โหกิน
ก็มีอะไร
ชิมไหม
ต้องเปรี้ยวอีกต้องเปรี้ยวหน่อยต้องเปรี้ยวอีก
เอาเปรี้ยวอีกเหรอ
มะนาวหรือจะเอามันเขย่าหน่อยให้มัน มันจับกันอยู่
น้ำมะขามเปียกเข้มข้น
อืม
ปลาสุกอะไร
อ่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ดูว่าเหรอ อ๋อ เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวมันกันเนี้ยเดี๋ยวได้เติมน้ำอยู่ นัวอะไรอยู่แล้วนะน้ำเดี๋ยวมันซดลืมแค่แค่แค่สองใบเอง
เออ
ต้มให้มันนานๆเดี๋ยวเอามาอุ่นใบต้มอีก
เรียวๆเรียว
เหี้ย ไม่ ตัดออกไปเมื่อกี้
ๆใส่ต้นหอมผักชีแล้ว โอ้ยผักชีใส่ทีหลัง
ชิมน้ำสิชิมน้ำเป็นไงบ้าง ชิมน้ำดิ อร่อยยัง
น่าจะอร่อยนะ ว่านายใส่น้ำมะขามไปแล้วเกลือแล้ว กลิ่นก็เปรี้ยวแล้วนะ
ชิม อร่อยไหม
อ้าว
เป็นไง
เดี๋ยวเป็นเปรี้ยวอ่อนๆเปรี้ยวอ่อนๆยังไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่อน
ยังไม่แซ่บ ไม่เปรี้ยวแซ่บ
อ๋อ ก็มาทำนี่
ได้ป่ะสองอัน
ได้
นี่ไว้ไปย่างกุ้ง นั่นเลย เนี่ยเอามะเขือเทศมาพาซะอีกเดี๋ยวสีสันหน่อย เออเดี๋ยวไปวางโต๊ะ
ปลานึ่งจิ้มน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้ม
มา อืม อร่อย
อร่อย